สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับ foraomor โฟมเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ foraomor โฟมกะว่าจะมา ตามหาตัวที่ยังไม่เคยมีทุกคน นั่นก็คือเจ้าตัว Corrupted ปะ Corrupted เนาะก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงเหมือนกันแต่เห็นบอกว่าในตำนานมันก็ดีนะ แต่มันเป็นช่วงที่ตอนนั้น foraomor โฟมยังไม่ได้ run วงการ Toilet Tower Defense ยังไม่ได้เริ่มเล่นอะเอาง่ายๆ ก็เลยไม่ได้ทันเก็บเจ้าตัว Corrupted แต่จะจะบอกว่าเจ้า Corrupted นี่ก็ราคาแรงเหมือนกันนะทุกคน ซึ่ง foraomor โฟมก็ไม่รู้ว่าในตลาดปกติเขาปล่อยกันเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่ เข้าไปดูอ่ะ มันจะแพงมาก มันจะ เจ็ดสิบ เค up ตลอดเลยในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้นะ ก็เลยไม่รู้ว่าราคาตลาดจริง ๆ มันกี่บาทอ่ะ กี่กี่ coin อ่ะทุกคน ใครพอจะรู้บ้างว่ามันกี่ gem ต้องพูดกี่ gem สิเนาะ โอ้โห แต่เมื่อวานเราได้เจ้าตัวพี่เขียวไปแล้วในราคา สี่หมื่น gem คุ้มมากทุกคนฟลุกมาก เหมือนเป็นความพยายามเราของความพยายามที่วิ่งมาตั้งแต่ สอง วันที่แล้ว สอง วันกว่าทุกคนกว่าได้ราคานี้ แต่ตอนนี้ก็คือจะตามหาเจ้าตัวนี้ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าปกติแล้วตอนนี้ราคาตลาดตัวเนี้ย ถ้าที่เพื่อนๆเจอถูกที่สุดอะ กี่ gem foraomor โฟมจะได้วิ่งตามหาถูกเพราะล่าสุดที่ผ่านมาที่ foraomor แอบดูอะมันก็ประมาณ เจ็ดหมื่นกว่า gem นะทุกคน ไม่เคยมีใครปล่อยต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เลย แสดงว่าตัวมันค่อนข้างจะดีใช่ไหม เนาะเราก็ต้องตามเก็บตัวที่เรายังไม่เคยมีนะ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงถ้าใครรู้ว่าราคาตลาดที่ถูกที่สุดที่เพื่อนๆเจอมากี่ gem มาบอกกันบ้างนะคะ แล้วตัวนี้ มันดีไหมอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างถ้าใครคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ foraomor โฟมด้วยนะคะ บางคลิปอาจจะมีสาระไม่มีสาระบ้างหรือไม่มีอะไรหรือไม่มีสาระอะไรเลยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากเสียงของ foraomor โฟมไปทำให้หูของใครระคายเคืองก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้เช่นกันนะคะทุกคนค่ะแต่มันก็เป็นเอกลักษณ์ของ foraomor ที่ชอบดัดเสียงจ้า สำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้แหละค่ะ มาแค่นี้แหละ มาแค่ถามเพื่อนๆว่าจะลงว่าตัว Corrupted เนี่ยมันดีไหม เดี๋ยววันนี้ foraomor โฟมคงจะวิ่งหาทั้งวันแหละ จนกว่าจะได้ราคาที่ถูกใจ แต่ยังจะต้องคงใจเย็นอยู่เพราะว่าไม่รู้ว่าราคาจริงๆของมันอะ เท่าไหร่ทุกคน เออแต่ไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ ไม่มีขาย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ subscribe ช่อง foraomor โฟไว้นะคะ